วันนี้ผมจะลองชิมลูกชิ้น ปลาเส้นทอดครับลูกชิ้นแต่ว่ามาทำเป็นปลาเส้นทอดเสียบไม้ยี่สิบไม้นะครับ อของแบรนด์ เอส พี นะครับลองกินดูแล้วผมก็กินกับข้าวเปล่าๆนะครับดูจะอร่อยไหม อืม อืม อืม
อร่อย
อืมอืม
กินแล้วติด
มันมีรสชาติ ตัว หอมอร่อยกรอบนุ่ม
รมควัน
เนื้อเยอะเนื้อปลาเยอะนุ่ม เครื่องเทศถึงหรือเรียกว่าหนักเครื่องเทศนะฮะสุดยอดเลย อืม เส้นเดียวไม่พอครับต้องสองเส้นนะสองเส้นกินกับข้าวเปล่าๆ วันนี้เช้ามื้อเช้ามื้อเที่ยง ผมจะกินข้าวเปล่ากับ ลูกชิ้นปลาเส้นทอด ตา เอส พี ครับผม นะท่านผู้ชมครับท่านท่านลูกค้าที่เคารพนะครับเดี๋ยวจะมีขายเร็วๆนี้สั่งได้จาก AFM ครับสั่งได้จาก AFM ครับสั่งได้จาก AFM ครับ อืม เวลากัดเข้าไปมันจะมีน้ำฉ่ำๆอยู่ในเนื้อของ วิวปลาเส้นตัวนี้นะครับอร่อยมากหวานผมกินไปทั้งหมด อร่อยถึงพริก ถึงเครื่องเทศนะฮะหอมเนื้อนุ่มๆนะครับรสชาติพอดีลงตัวเลยนี่ครับลองพิจารณาไปซื้อไปขายดูจะมีขายที่ AFM เร็วๆนี้นะครับวันไหนขายได้ขายวันไหนแล้วผมจะบอกทางเซลล์ไปนะครับผมกินทั้งหมดหกไม้นะครับวันนี้หกไม้พร้อมข้าวเปล่าหนึ่งจานนะครับนะครับผมตระหนักอยู่เสมอว่าเวลากินข้าวนะครับ ผมบอกกับตัวเองเสมอว่าเวลากินข้าวเนี่ยผมจะกินทุกเม็ด ข้าวจานนี้ผมจะกินทุกเม็ดไม่ให้เหลือไว้เลยเพราะผมเข้าใจว่า ผมเข้าใจ อา อาชีพชาวนานะครับเพราะว่ามีความลำ มีความยากลำบากมากที่ผลิตข้าวให้เรากินผมก็เลยกินทุกเม็ดนะครับกินทุกเม็ดไม่เหลือนะฮะนี่ครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมและลูกค้าทุกท่านนะครับคอยติดตามรายการดีๆต่อไปจากผมปรีดี AFM ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อร่อยไว้ใจเรา ไส้กรอกไก่อร่อยไว้ใจเรา อร่อยไหมสดปลอดภัย กินแล้วติดอกติดใจ แวมไพร์จี๊ดจ๊าดถึงใจ รมควันอื้อหือถูกใจ หอมไส้กรอกไส้กรอกไก่ตา AFM ชีสเต็มเต็ม ต้องใส่กรอกตา AFM ไส้กรอกไก่อร่อยไว้ใจเรา อร่อยไหมสดปลอดภัย กินแล้วติดอกติดใจ แวมไพร์จี๊ดจ๊าดถึงใจ รมควันอื้อหือถูกใจ หอมไส้กรอกไส้กรอกไก่ตา AFM ชีสเต็มเต็ม ต้องไส้กรอกตา AFM ไส้กรอกไก่อร่อยไว้ใจเรา